สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมมาพบมาพอกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องนะครับ ตอนนี้นะครับพวกเขาอยู่กันที่วัดปู่จอมปลวกนะครับ พี่น้องมาตามตัวเลขแนวทางของปู่งวดวันที่ สิบหก มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มากับเจแดงพี่น้องนะครับ
ศูนย์ศูนย์แปด
เจแดงยางมาก่อนแล้วนะครับ
บ่ตามรอบแรกเลยเนาะ
ครับ ไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยพี่น้อง
ตามท่านงวดก้อนเขาศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์
ครับ
ไม่แต่เบาเท่านะศูนย์แปดแปดศูนย์งวดก้อนนั่นนะ
กราบนมัสการครับปู่
เรื่องเรื่องที่เรื่องนะ
ครับผม
ส่งพ่อเขาเจ้ามานี่
เขาเจ้า
สั่งเข้ามา
เขาเจ้าเฮ็ดหยังปู่
ให้เขามาติดกล้องให้
อืมติดกล้องวงจร
อืม
หน้าประตู
ติดหน้าประตู
แล้วสลานี่นะ
กับหน้าศาลาเนาะ
เป็นไงโยมแม่มันบ่สองงวดวันนี้นะนะได้บ่
โอ้ย บ่หมานเลยปู่ ได้แต่ทึน
มันใครอยู่ในทุนอยู่น่ะเขาจะบ่ได้ทุนนี้มันสิพัฒนาอีก
โอ้ตาย
แต่ทุนมันใครอยู่เด้
เสียสามงวดเบิด บัดนี้มาได้ทุนสองงวดสามงวด
มันก็ได้ มันก็ธรรมดาล่ะครับเขาไปหาปลานี่ล่ะ
ครับ
แม่นบ่โยม
ครับผม
ซึ่งเขาไปติดแค่นี่แหละมือใดมือบ่ให้กัน มันมือใดก็มือใดก็พอได้ปนพอได้มาติดแข่งก็ได้ขายนั่นน่ะคือกัน
บ่เข้าล่างเข้าบน งวดนี้ล่ะ ดวงเปิดแล้วมีนาเมษาพฤษภาเปิดดวงเปิดแล้ว
มานี่มีสมัครบ่นี่นะ
ค่ะ
บ่บ่ถามที่จะพ่อบ่เด้อ
ค่ะ
ครับ
ถามที่พ่อ จะพ่อบ่มีสมัครบ่ในใจน่ะ
ในใจ
เออมีสมัครบ่จะพ่อบอกผมเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวมันสิเขียนมันสิกันบ่ไม่ตรงกันบ่
ค่ะ มีอยู่แต่ว่ามันขัดกันกับเขาเจ้าหลายคนอยู่ แต่แนมๆมานี่ มีอยู่
แต่ว่าแรกงวดนี่ ผมไม่วิ่งวิ่งศูนย์เลยอ่ะ
เนี่ย
อันนี้ก็อันนี้ก็มีศูนย์
ตรงตรงปูตรงแน่นอนเลย
เออดักกระจายบ่ได้ตัวพร้อม
ค่ะ
เพื่อเพื่อมีสองหางเท่านี้ล่ะ
ครับ
ศูนย์ก็ว่ามันศูนย์ที่ไปตรงกันกับคนดังๆของเพิ่นที่ปู
จะว่าบ่ได้ก็จะว่าเรียกต้องเรียกผมต่างหากได้เนี่ยนะ
บ่ค่ะ
บ่ได้ก็เรียกบ่ได้เลยบ่ได้จักบ่ได้มาเลย
ค่ะ ค่ะ
คิดเฮ็ดเองเฮ็ดเองมักเองอะนะเฮ็ดเองอะนะ
ครับ
แล้วก็จับไปหางเดียวพร้อมสามตัวแล้วนะ ถือบ่ถือแล้วก็แล้วไปเลย
อืม
ครับ
ถือบ่ถือแล้วก็แล้ว
ก็เรียกเพิ่นเนาะก็ให้จังซี่
ครับผม แม่นครับ
ตลอด
ผมบ่เข้าแข่งหลายตัวนะเขาเขาบ่เขาแล้วก็แล้วโลดนะ
เรียก
มัน
ครับ
เพิ่น
ก็สิให้สิบตัวยี่สิบตัวนะ
ครับ
ตรงใจมากเจ๊แดงอยู่ปู
มันก็บ่ได้กว่าหลายตัวนะมามันเสียเวลา
แต่ว่ายังอีกตัวหนึ่งสิถือตรงกับเจ๊แดงบ่
ครับผม วางเดี๋ยวสิเสียเวลาเขียนเลยนะครับผม
อ่ะปากกามา เขียวกับแดง
ฝากไลค์ฝากแชร์กัน
วันที่สิบหกเนาะ
ครับผม สิบหกมีนาคมนะครับผม
รอคนเขียนก่อนนะคะใจเย็นๆนะคะท่านผู้ชม ห้ามรูดเด้อบ่ได้ยินความเว้ากันเด้ <laughs>
<laughs>
กันรูดบ่ได้ฟังความเว้าเด้
ฟังให้จบนะครับ
เอาแต่ตัวเลขนี่เอาแต่ตัวเลขว่ามักก็สิไปเท่านี้น่ะนะ
ครับ
ตัวนี้ล่ะตรงกับเจ๊แดงปู
เดี๋ยวได้ทำที่จับไปสามตัวเลยบัดนี้
คัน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 ปูอั่น
ที่จับไปสองตัวก่อน
ลงเลขนี่ คันปูลงเลขนี่ แม่นแม่นซ้ำอยู่ในนั่งเบิ่งในใจเจ๊แดงเลยนั่นเห็นบ่ นี่
ซ้ำนี่สองตัวได้
ครับ
มันนี่ครับไปสามตัวไปเลย
ครับ
สามตัวนี่เอาสามตัวนี้เอาที่หน้าก็ได้
อ๋อค่ะ
พวกศูนย์อยู่ไทย
ครับ
ถ้าไปจับเป็นยังที่ จับไปซ้ำนี่ ย้อนหาเจ็ดศูนย์ก็ได้นี่อาจารย์เจ็ดก็ได้
ครับ เจ็ดห้าศูนย์
ให้ซ้ำนี่แหละ
ครับผม
นี่ล่ะตัวในใจเจ๊แดง
ให้ซ้ำนี่แหละ
ปานปูอั่น
ครับ
อันอันย่อมย่อมแม่
เป็นหมอดูเนาะปู ค่ะ
อันอันตัวตัวลักลอยนี่เอาหามาก็ได้เอาเจ็ดนี่ก็ได้คือกัน
ค่ะอ๋อ
แล้วแต่ผมมักนะ
ค่ะ
ครับ
ห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ที่ก็ได้นะ
ครับผมปู่
ถ้าศูนย์ลักหน่วยแล้ว คิดว่านะ
ครับ
แต่ว่า ตรงใจเจ๊แดงเลย คันแม่นปู่ดูหมอนี่ก็แม่นสุดๆเลย
ใช่ไหมผมมักอะไรกับว่าถามถามถามก่อนถามก่อนว่าจะว่าบอกมันสิเขียนถือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ปู่ถามในใจตัว
ครับ <laughs>
มีอยู่ในใจ มีในใจคือตัวนี้เลยปู่
คันคันนี้ก็มีไม่ได้ก็แล้วโลด
เพราะว่า เจ๊แดงซื้อเจ็ดศูนย์หกศูนย์ไว้ถ้ามันพาจากหกศูนย์หกเจ็ดเจ็ดศูนย์
หกศูนย์นี่สิเป็นยากอยู่เด้
มันสิเป็นห้าศูนย์ทันทีเจ๊แดงว่า
หกศูนย์นี่เป็นยาก
แม่น
แต่ศูนย์สูตรพอได้ผมไม่รู้แต่อันนี้ผม ผมเองสูตรนี้เองผมเองนะ
ครับ
สูตรนี่มามาได้อยู่แต่ว่ามามาได้บ่มาได้อยู่แต่ว่ามา มามันหน่อยส่วนหน่อยเปอร์เซ็นต์หน่อยนะนะ
ค่ะ
ครับ
ถ้ามาถึงก็เจ็ดศูนย์ทำนี่เด็ก
ค่ะ
บานนี้คันเขียนไปได้คันร่องคันบานคันร่องกับ กะหาสามคันร่องบานนี่นะ
โอ้ คันรองนี่เป็นห้าสามเนาะครับปู่
แมน อันนี้ก็เด่นแน่นี่นะ
ครับ
เน้นเน้นเล่นนี่นะ
ครับ เอานะครับพี่น้อง
ถามว่ามีปัญหาสาม
ครับ
เจ๊แดงคิดมาตลอดสิซื้อห้าศูนย์ศูนย์ห้ากันไว้สิซื้อไว้พร้อมหลายพร้อมเพราะว่าถ้ามันเจ๊แดงหกศูนย์ก็บ่มักแรงเจ็ดศูนย์ก็เป็นไปบ่ได้ถ้ามันเป็นเลขดังของเขาเจ้านี่มันจะออกยากมีตัวเดียวคือศูนย์ห้าห้าศูนย์
ครับ
แต่ว่าเลขตัวนี้บ่ดังนี่หาศูนย์หานี่เนาะบ่ดังนี่เนาะ
บ่ดังแต่ว่ามา
ครับ
เออ
แทบทุกอาจารย์
เออ
เจ๊แดง
แต่ว่าบ่ดังศูนย์หาบ่ดัง
เบิ่งแล้ว
ครับ ที่ดังตอนนี้คือ เจ็ดศูนย์ ครับปู่
เออนั่นแหละ
ครับ
มันสิมาพาคน
แต่ว่าผมมานี่ผมมาเจ็ดเจ็ดหลักร้อยแต่ว่าผมมาเนี่ยขัดเรื่องสั้นนี่นะมันจะเขาเรื่องสองตัวก็ได้ตามตามผมคิดเนาะนี่เลขเลขทางเดียวนี่มันมันมาบุญมาลางเลยนี่นะ
ครับผม
อืม
อันนี้ที่บนนี่
อ๋อ
นี่บนนั้นที่เป็นล่างก็ได้
ครับ
เจ๊แดงว่าถ้าบ่มาเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้ามาแท้ๆมีทุกคนแต่ว่าเจ็ดศูนย์เนี่ยจะบ่มีทุกคน
คัน คันมานี่นี่อันนี้เป็นล่างที่เลยแม่
บ่แม่นบ่บ่
ครับ
ครับ
อือ
คัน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 มาดิบนเนี่ยเป็นล่างที่เลย
อืม
อืม ครับผม อ๋อ นะครับพี่น้อง นะครับ แคปหน้าจอเลยนะครับผม
นี่ผมก็วิ่งหาบนวิ่งศูนย์ล่างให้เลยนะ
ครับ
ถ้าเพิ่มศูนย์มาบนมาล่างพร้อมคือเก้าศูนย์นั่นนะ
ก็สิมักศูนย์ห้าเปิดเบิ่งตำราใดมันก็มีห้าศูนย์เจ็ดศูนย์นี่สิแทบจะบ่มีเลยเดะ
ครับ
มีแต่สร้างคมกับอันแหน่นิดหน่อยนอกนั้นมีแต่ห้าศูนย์เบิดทุกสำนักเลย
ครับ
มันเด่นเพราะว่าผมเด่นหาศูนย์กับเจ็ดศูนย์
ใน มันเข้าเลขล็อกเพิ่นแหม
อ่าบ่
แม่นเข้าเลขล็อกเพิ่นแทบทุกล็อก
บ้านนี้ บ้านนี้ผมจะ
ห้าศูนย์
บ้านนี้บ้านนี้ผมนี่มีถือไปฟังได้บาทเด้อ
ครับ
ก็มันจะตีว่าหาศูนย์นี่เนาะกับเจ็ดศูนย์นี่เนาะผมว่าผมไปบินบาทเนาะไปบินบาทนี้บาทนี้บ่ได้ไปเด้
ครับ
ไปเต้าตัวนะหน้าแม่ยังแม่
ค่ะ
เอาเป็นไปไปบินบาทก็ไปเต้าตัวแต่ว่าเขาบริคุณว่าเขาบริบาทนั่นมันได้ไปบินบาทโอ้เขาเขาให้มันบาทว่ามีน่ะนะก็เลยเขาให้ปั้นหนึ่งปั้นซ้ำบักโม่นี่แหละบาทว่ามีนะก็เลย
อ๋อ
ครับ
จะเอาแต่ปั้นเดียวนั่นนะ
ค่ะอ๋อ
ผมเลยว่าศูนย์หานี่บาทนี่นะ
ครับผม
อืม
บาทบาทบาทบ่ได้ไปบินบาทนะไปไปเต้าตัวนะบาทก็เอาเขาแท้นะบาทเขาปั้นบักง่ายปั้นนี้ปั้นเดียวแล้วนะ
อ๋อ ครับ
ก็ต้องเป็นศูนย์อยู่แล้วเขาปั้นหรือ
อืม
ปั้นบักง่ายได้เด้ได้ปั้นเดียวบาทว่ามีเด้บ่ได้บาทไป
ปู่คือบ่ว่าเก้าห้าศูนย์เก้าศูนย์ห้า
ครับ
ก็จักแล้วผมก็ตีว่าผมตีว่ามันเป็นเจ็ดเขาก็แล้วแต่ผู้ที่ตีนะนะแต่ว่าผู้ตีได้จะนี่นะ
เข้า เข้าเป็นเก้า
ครับผม
เข้าเป็นเก้าพระเป็นเจ็ด
มา
อ่า
ครับ
เป็นเจ็ดกับห้าแม่นบ่ปู่
แต่ว่าผมก็ตีแต่มือปัญหากับขอบประตูอะไรได้เนี่ย
อ๋อ
ครับตีแต่มือ
ตีแตมือ
อ่าครับ
ตีแตมือกับเข่า
ครับครับ
อ๋อ
กับเจ็ดศูนย์นี่ขาพามันเจ็ดตรงที่นะ
พระเป็นเจ็ด
เขาเป็นศูนย์ผมตีห้าศูนย์เจ็ดต้นนี่นะนะ
เข่าก็เป็นเก้า
แต่ว่าผู้ที่ตีไปแล้วหลายตัวนะ
ครับ
<laughs> เจ้าตีเอาแล้วนะ
บ่มันก็มีสองตัว
แม่น
ครับ
เก้าเจ็ดศูนย์เอ้ยเก้าห้าศูนย์เก้าห้าศูนย์กับเจ็ดห้าศูนย์พระเป็นเจ็ด
เขาหาศูนย์ก็ได้เขาเจ้าตีอย่างนี้นะเออ
อ๋อนะครับ
ฝันบ่อันบ่โดนเนี่ยฝันเมื่อวานมาก่อนนี่เด้ฝันก่อนสีแกล้งลุกพอดีตีสามไปลองลองวัดพอดี
ครับ
มานี่ก็ มันขึ้นก่อนกับฝันย่ำอีก ฝันมาก็ยัง ไปอันเฮี้ยนข้าเจ้าข้าเจ้ายี่บ้านทั้งสูงสองชั้นนั่นนะ มันผมเลยไปสายบักม่วงอ่ะนะ เฮ้ยไม่แสมันบ่
ครับ
มันแต่มันตั้งเขาบ่ถือกามเนาะไม่แสมันจะเขาบ่เข้านะบักเขาเจ้าเราอยู่เฮี้ยนเขาเจ้าเราจับเอาบักม่วงใช้งานไม่แสผมมันนี่นะ
อืม
อ๋อ ครับผม
ก็สิว่านั่นนะเอ้าคือฝันย่ำนึงที่มันสิบ่แม่นล่ะบ่กูว่านั่นนี่นี่นะ
คันฝันว่าได้ผลไม้นี่เลขเลขได้ถือเลย
สิไปแง่บักม่วงนะแม่
ค่ะ
ครับ
สิมันม่วงนะแม่
ค่ะ
มันเข้าเจ้าล่ะจับอยู่เทิงน่ะเขาเจ้าจับอันเอาไม่แสบ่แท้
อ๋อ
อันคนบักม่วงน่ะนะ
ครับผม
อ๋อ
จับแท้ให้น่ะนะ
ครับ
อืมไว้ถือแล้ว
นี่ย้ำอีกได้เนี่ยคือว่านั่นนะ
ถือแล้วสิซื้อห้าศูนย์เพิ่ม
ครับ
อันนี้ผมก็มาหาศูนย์กับเจ็ดศูนย์นี่นะเท่านั้นนะเลข
เพิ่ม เพราะว่าก็สิมักห้าศูนย์ติก็สิบ่มักเจ็ดศูนย์น่ะเจ็ดศูนย์ก็มีอยู่แต่ว่าบ่หลายแต่ว่า
ครับผม
แต่ว่ามาโคหน่อย
แต่ว่าในล็อกของเขาเจ้าทุกล็อกนี่มันบ่มีเจ็ดศูนย์มันแต่ห้าศูนย์
ส่วนหน่อย ผมมีเยอะได้ไหม
ค่ะ
ล็อกผมมีเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์
บ่
ครับ
หกศูนย์นี่บ่บ่ใครมีเลยแหละ
หกศูนย์นี่มันมันหน่อยเปอร์เซ็นต์หน่อยไม่มีได้หรอหกเนี่ยนะ
ค่ะ
อืม ครับ
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งหาจะต้องติดยั่งจะต้องยั่งแล้วก็ ทุกล็อกนี่จะมีห้าศูนย์เบิด
ผมจะมาผมมาตีผมมาคิดมาคนนั้นก็ผลเลขผมนวลไม่มันก็ได้ฝันเขากันล็อกเขาเจ็ดห้าศูนย์นี่นะ ได้ตีหางเดียวเลย
ครับผม ชุดเดียวเลยเนาะครับปู่
ครับเจ็ดห้าศูนย์
ถ้ามันพาออกจากหกศูนย์เจ็ดศูนย์มันจะเป็นห้าศูนย์กับสามศูนย์ตอนนั้นเจ๊แดงคิดในใจนะแต่ที่มาสุดๆก็คือห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์ ครับ
สามก็มีแล้วล็อกกันแต่ว่าบ่มัก
ครับ
สามออน
สามสามก็มีมันอ่อน
อืม ครับ
เด่นคือสามตัวเด่นแห้งเลยเจ็ดห้าศูนย์เด่นแห้งเลย
ครับ
จืดโตดไว้แล้วเนาะ
สามนี่ก็อ่อนมีอยู่แต่ล็อกก็มีมันอ่อน
ครับ
แต่ก็เลยแต่บ่มากกว่าเนาะมันก็มาพูดกันเนาะคนเนาะ
ท่านผู้ชมพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยง
ครับ
แม่น
ซื้อ
แต่ผมว่ามันคือกันคือว่าน่ะ
จัดหนักเลขบ่หลายตัวนาซื้อนาตำ
ครับ
ค่ะ
แคปหน้าจอเลยนะครับผม
แต่ว่าอัน คันเน้นก็เน้นลักซ้ำนี่แหละแต่คันนี้คันนี้กับกับส่วนหน่อยนะ
ค่ะ
ครับ
คือว่าผมคิดว่าศูนย์รักหน่วยแล้วนะ
ครับ
ศูนย์อยู่หลักหน่วยบ่ปู
ครับ
เอาแน่นอน
แต่ว่ากับกับศูนย์หน่อยนะกลับไปนะกลับมาศูนย์หากลับหน่อยที่นะ
เจ็ดศูนย์
ครับผม
เอาท่านผู้ชม เอาละบัดนี้
ท่านกับบุรุเนาะจะบอกอะไรเขาบุรุเนาะนี่ผมคิดเรียนเนาะ
ถือใจถือตรง ปูเห็นนางว่ามีเลขในใจบ่มี
นะ
ผู้ข้าก็คิดเบิ่งน่ะศูนย์หาเลยแต่ว่ามันสิออกมาตรงกันว่าซั่น แม่นตรงกันอีหลีเนาะท่านผู้ชม
ครับผม
เขาก็เลขมาเลขของเขาเลยฟันพอดีนะ
รวยๆถูกหวยไปนำกัน
ครับ
ถ้าพาจากหกศูนย์เจ็ดศูนย์ก็สิเป็นศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะขอท่านรวยๆถูกหวยไปด้วยกันค่ะ
เนี่ย ผม
แคปหน้าจอนะครับผมตัวเลขแนวทางของปู่จอมปลวกงวดวันที่ สิบหก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตามที่ปู่บอกในคลิปพี่น้องนะครับ ปู่ก็ได้บอกความฝันให้ฟังพร้อมนะครับ แล้วก็เขียนตัวเลขแนวทางให้เป็นวิ่งห้าบนนะครับ วิ่งศูนย์ล่าง จับคู่ให้ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์นะครับผมชุดสามตัวก็เจ็ดห้าศูนย์นะครับ ส่วนตัวร่องนะครับที่ ห้าสามกับศูนย์หนึ่งนี่ดอลลาร์เขียนเพิ่มเติมนะครับ ปู่ได้บอกอยู่ในคลิปอยู่พี่น้องนะครับ เพื่อ เอฟ ซี บางท่านนะครับ อาจจะบ่มักบ่ชอบชุดนี้นะครับก็แนมชุดนี้ได้นะครับ พิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งกันแล้วกันพี่น้อง มักบ่มักก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ที่เขามาติดตามรับชม รับฟังทางช่องดอลล่า ชาแนลนะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันผู้ผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนนะครับผม ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ